โอเคนะครับผม ตอนนี้อยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน1.18.2 นะ ตอนนี้อยู่ใน footage ที่เรียกว่า Back Room คือแบบนี้ต้องเกริ่นก่อนว่ามันจะให้เราไปอยู่ใน footage Back Room นะครับ เป็นแบบอาถรรพ์หน่อยเดี๋ยวเราจะไปอยู่กันว่าเราจะรอดไหม ลุย โอเคนะครับ footage ก็จะเป็นแบบนี้ มีคำว่า start rule credit แล้วก็ ออก อ่ะ เรา start ไปเลยกัน กด space bar นะครับ เพื่อทำการกดตกลง ตอนนี้ผมได้ทำการใส่เทปลงไปแล้ว เฮ้ย เปิดแล้ว เปิดแล้ว <laughs> เฮ้ย แบบนี้ดีนะ เอาจริงอะ เจอแต่แนวแต่แนว present present โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้ว แต่ตอนนี้หน้ามืดอยู่ พูดฟา footage Back Room 23 เดือน 9 1996 นานนั่นแหละนานนั่นแหละ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันแล้วนะ Back Room อ๋อ ยังไม่อยู่ ยังไม่อยู่ ยังไม่เข้าไป เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง อันนี้ไม่ใช่การ reaction นะ มันคือเกมจริง เกม Minecraft จริงๆเลย ผมไม่ค่อยชอบมุมมองแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนะ โอเค กด F5 เพื่อเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะครับ ให้มันกลายเป็น Minecraft เหมือนเดิม
Hello?
Hello โอเคนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงเรียกของฝรั่ง
Hello? Hey guys.
มาเรียกนะครับ อันนี้เราก็เดินไปเลยเดินไปเลย ตามบาย เพราะว่าเดี๋ยวสักพักเราต้องมาหนีผีนะครับ กันในนี้กัน โอเค
Hello?
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีคนมอง
Someone there?
<laughs> มีผีมองไอ้เหี้ยมันคือ Back Room นี่ครับ คือน้องๆอาจจะบอก Back Room มันมีจริงนะครับพี่ ผมก็เชื่อนะครับว่า Back Room มันมีจริง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้กัน เข้าไปในซอก เดี๋ยวเรา warp เดี๋ยวเรามันจับ warp โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะ เราจะเดินไปสู่อันไกลโพ้นกันเลย มันเป็นเทปไง ผมเลยไม่ค่อยกลัวมากนะ มันก็คือเกมผีที่อยู่ใน Minecraft นะครับ ที่มีคนสบประมาทว่า เฮ้ย Minecraft มันจะไปน่ากลัวอะไรนะครับ อันนี้เราก็มุดท่อมาเลยกัน ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ เพราะว่าทุกคนชอบการที่ให้ผมเล่นแบบนี้ แล้วก็ผมไม่ต้องทำ100วันจริงๆ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ผมทำแล้วผมแบบดีมาก เพราะว่าผมเล่นเพียงไม่กี่นาที ผมก็สามารถตัดได้ง่ายๆ แล้วแบบผมตัดง่าย คนดูก็ชอบดู ผมก็ขอบคุณจริง เพราะ ว่ามันแฟร์ทั้งสองฝ่าย
Can anybody hear me?
อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ
Hello?
โอเค มันจับ warp เราเรื่อยๆ มันจับ warp ตลอด เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันก็จะพาเราวาร์ปเองอันนี้เราก็เดินไปเลยชิวๆนะครับ พอตอนนี้มันน่าจะยังไม่มีผีมาได้หรอกมันอยู่ในช่วงแบบแอบมองอยู่ไงแอบมอง อุ้ยมันบอกให้ไปทางนู้นนะครับเป็นสัญลักษณ์ของมีดคูไน <laughs> มันไม่ใช่มีดคูไนครับมันคือสัญลักษณ์แบบไปตรงนี้นะอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราก็อันนี้มันเกิดคำว่า Minecraft ไปแล้วนะ
What the hell?
มันมีคำว่า don't move stay still เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หนีหนี หนีก็เลยเชียวเชียวนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปตามลูกศรกันก็วิ่ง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  วิ่งกันเลยครับคืออันนี้ไม่ใช่การ reaction หรือได้แต่ใดเชียวมันคือการหนีผีแบบสดๆนะครับแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าดีจริงๆห้ามหันไปมองข้างหลังนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีการสิ่งที่เรียกว่าความว่าน่ากลัวมา <laughs> เดี๋ยวมันจะทำให้เราวิ่งไม่ออกนี่ครับนี่คือสูตรของพี่เลยนะคือถ้าใครอยากเห็นก็แบบนี้ฟุบหนีไปแบบนี้เลยนะเนี่ยมันก็เราจะวิ่งติดนะครับมันจะช้าๆ ไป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  วิ่งอย่ามองหลังเลยทีเดียวเชียวโอเค โอเคโอเคโอเคให้หันไปข้างบนนะครับมุมกล้องมันจะได้ไม่นั้นมากเดี๋ยวเราก็วิ่งไปเลย โอ๊ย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  โดนจนได้ โอ้ยอย่าไปหาทำนะครับแบบนี้ อันนี้เราก็วิ่งตรงไปเลย W ไปเลยไม่ต้องมา A นิดหน่อย A นิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวเราก็
What the hell?
ทำฟอร์มไปดูเหมือนเดิมนะแล้วก็ให้ผีมาไล่อีกหนึ่งรอบโอเคนะครับ คืนนี้พี่มาเร็วไปเร็วหน่อยครับเพราะว่าพี่แบบไม่เคยกลัวผีไง มองเฮ้ย don't move don't stay still โอ้ยผีมานี่ก็วิ่งนะครับก็ต้องฟอร์มหน่อย มันเป็นการคล้ายๆแบบ speed running กันเลยนะเพราะว่าก็น้องๆก็ต้องเข้าใจนะครับว่าผมเนี่ยเก่งมากสำหรับนี้เดี๋ยวผมก็จะสลับเรียกพี่แล้วก็เรียกผมด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ดูมันก็จะอายุน้อยกว่าผมนะครับเดี๋ยวถ้ามีรุ่นเดียวอะไรมาดูกันเดี๋ยวผมจะเรียกผมแทนนะ ส่วนถ้ามีรุ่นแบบรุ่นพี่มาดูว่าหนูนะหนู โอ้ยหนูกลัวหนูกลัว <laughs> โคตรฟอร์มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปต่อเลยคือมันก็มีความน่ากลัวแหละแล้วก็คือมันเป็น Minecraft ผีมันเลยไม่เด็ดดวงเรื่อง jump scare มากนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับ โอเค โอเคโอเคตรงไปเลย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  ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย ก็ A นิดหน่อยก็ได้ A นิดหน่อย A นิดหน่อย โอเคโอเคโอเค ลง เฮ้ยเอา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 ลงลงลงอ้าย เรียบร้อย โอ้ยเป็นอะไรที่สุดติ่งไปเลยแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปกันนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยมีความกลัวมากเท่าไหร่นะครับสำหรับแบบนี้นะอันนี้ผมก็ต้องภูมิใจในตัวผมเลยพี่ว่าแบบพ่อแม่เลี้ยงมายังไงให้แบบทั้งหล่อและไม่กลัวผีนะครับ <laughs> โอ้ยหลงตัวเองไปอันนี้ผมก็เป็นคลิปแนวแบบเรียวๆไว้สำหรับขั้นทำกฎหลอนๆเพราะกฎหลอนๆมาทำนานอยู่เลยครับทั้ง100วันทั้งกฎหลอนๆนะ อันนี้ footage เหมือนบังคับไม่ให้ไปไหนด้วยเดี๋ยวเราก็ต้องยืนตรงไปเลยเพราะว่า ไปมันจะแบบ <laughs> กล้องมันจะสั่นนะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องไหนเนี่ย มันคือที่ไหนเนี่ยคือผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Back Room เลยคือไม่มีความรู้เกี่ยวกับผีหรืออะไรเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วย เอ้ยมันมองแบบนี้ได้นะครับ อุ้ยเอาภาวะ อะไรอะศาลเจ้าเหรอ มันคือศาลเจ้าใช่ไหม แต่พี่ที่ผมไปโหลด map มาเขาบอกเป็นแมคโดนัลล์ management มันคืออะไรไม่รู้จักไม่รู้จักผมไม่รู้จัก อุ้ยอะไรอะ มันคืออะไรเนี่ย คนหรือผีเนี่ยเดี๋ยวเร็วตอบมาที่ <laughs> ประตูทางออกอยู่ทางนั้นเหรอ เฮ้ย
This isn't real. This isn't real.
เดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆก่อนนะครับเผื่อมันจะมีแบบ อ้าวนี่ไงมาแล้วพามาแล้วมันพามาแล้วไปอันนี้มันเป็นทางด้านของตู้เซฟหรือตู้เก็บของอะไรกันเนี่ย เดินไปนะครับคลิปนี้ต้องบอกตรงว่าไม่มีกรีดนะไม่มีกรีดเพราะว่าน้องๆบอกว่าหรือท่านผู้ชมทุกๆท่านเขาบอกว่าแสบหูพี่ก็เฮ้ยผมก็จะพยายามไม่กรีดเรียกผมดีกว่ามันดูได้แบบเฮ้ย มันดูได้แบบหลายแบบกว่านะ แสดงว่าไปไม่ได้ประตูล่ะ เราไปประตูกันนี่คือประตู แอดโอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นบันไดไปกัน ขึ้นไม่ได้ทำไมล่ะ ต้องเปลี่ยนมุมมองเหรอไม่ต้องก็ได้มั้ง เรียบร้อย <laughs> คือที่เดิมนั่นเองที่เดิม เดี๋ยวเราจะทำการหนีผี <laughs> มันมีการหนีผีแน่นอนนะครับสำหรับแบบนี้เพราะว่ามันก็มีผีไงเดี๋ยว ไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันต้องมีแน่นอนนะครับผมคาดคะเนไว้แบบนั้นคือ TikTok ก็เต็มเลย TikTok อะ แบบนี้โอ้นี่ไงมีให้วิ่งแล้ว มีให้วิ่งแล้วมีให้วิ่งแล้วตอนนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับเพราะว่าไม่อยากลืมลดเสียงน่ากลัวดังนั้นถอดหูฟังเลยเดียวเชียวมันจะมีเสียงอะไรที่ทำให้น้องตกใจนะแต่พี่ก็จะดำเนินรายการต่อไปนะครับ เอ้ยเอ้ย วิ่งไอ้เหี้ยวิ่งไอ้สัตว์ เมื่อกี้มีคนบักวิ่งมาใส่หูฟังแล้วน่ากลัวเลยอุ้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 ย เข้าซอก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  ตอนนี้เข้าซอกมาแล้วนะครับ เข้าซอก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  อุ้ยมีทางลงนะครับสไลเดอร์ทำไมกลัวไม่ได้ ทำไมกูไปสไลเดอร์ไม่ได้เดี๋ยวก่อน map bug เหรอ ได้โปรด เอ้ยเอ้ย เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย มันผลักคุณลงมา <laughs> To be continue แบบนี้ก็ อาจจะได้เป็นเวลาสั้นๆนะครับ แต่ก็สนุกมากก็ใครที่ชอบดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใครมี map เกี่ยวกับผีน่ากลัวน่ากลัวมาแนะนำที่สามารถทำให้พี่กรี๊ดได้ก็สามารถเมนต์มาได้เลยครับ พี่สัญญาว่าถ้าพี่มีเวลาว่างพี่จะมาเล่นทุก map ที่น้องคอมเมนต์นะ แต่ขอให้น่ากลัวจริงๆนะครับ บ๊ายบาย